เปียงอินครับ นะเป็นโปรโมเตอร์มวยวันนี้ครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยววะ เต็มที่เต็มที่เลย เฮ้ย เฮ้ยศอกหนักที่สุดเอาศอกให้หนักเลย ล่วงไม่เหลือยังก็ไม่เหลือ เอาให้ล่วงเลย ศอกเดียวศอกเดียวเราสมบัติมานะศอกเดียว
หมดยกที่หนึ่งครับ
อย่าดันทิ้งเชือกมันหย่อน หยุดไว้หน่อย อ่อนมากมันไม่มีตัวค้ำนี่ไง ขนาดเด็กยังหล่นเลย ก็มีนั่นกันบอก
เร่งไม่สุด
ครับ โคเชือกขึ้นเลย แล้วตัวค้ำมันยันไม่มีด้วยหนักมันก็ใหญ่ ขอบนี่ก็มีนิดเดียวถ้าหล่นก็ นู่นเลยพื้นเลย
มัดหน้าแค่
<laughs>
ยกต่อไปยกที่สองครับพี่เลี้ยงลงครับ ยกสองครับ แดงแสนชัย
นี่มีรายการกรุงเทพ
น้ำเงิน ยอดวิมุตครับ
มีรายการกรุงเทพ
ยัง
ยัง
ต่อยญี่ปุ่นเพิ่งกลับมาเมื่อวาน ต่อยสากล ลงเครื่องเมื่อวาน
ไอ้นี่วอร์มมวยไทยไปเดี๋ยวมีรายการกรุงเทพมาว่ากัน
ยกบังให้ด้วย ตีหน้า ออกตีหน้าดิ ตีหน้าเยอะ อ๋ออย่าบอกตีหน้าเลย ใช้เหลี่ยมเอา น่าจะมีไฟลาวอีกที ตีหน้า แย็บไป หน้าแข้งไป ตีหน้า ออกตีหน้าด้วย มืออย่าตกมืออย่าตก
หมดยกที่สองครับ ขอขอบคุณหัวหน้าคณะทุกคณะนะครับและแฟนมวยด้วยนะครับขอบคุณมากครับ และขอบคุณท่านนายกนะครับ
เข้าออกตีหน้านะ
องค์การ ส่วนบริหารตำบลไผ่หูช้างครับ ท่านวิระนะฮะ
นั่งตรงขาจะลากลีลากยังไง
เปียบอินนะครับเปียบอินนะครับ ปีหน้าคงจะ มีเช่นเดิมอีกนะฮะ และวันพรุ่งนี้เชิญหัวหน้าคณะนักมวยและนักมวยครับ นำนักมวยของท่าน ไปเปรียบหาคู่ชกได้ที่ วัดพุทธารามนะครับดอน30นะฮะตั้งแต่3 โมงเช้าถึงเที่ยงครับ เปรียบเสร็จแล้วชกวันที่4 พฤษภาครับจัดโดยสายันสิงห์ห้วยภูและผู้พันสวัสดิ์สกุลพงศ์ครับ
กระแทกหน้ามัดหน้าแล้วออกตีนเลย ออกตีหน้า
ยกต่อไปเป็นยกที่3ของมวยคู่เอกครับแดงแสนชัยน้ำเงิน ยอดวิมุตครับ ยกที่3ครับ
ระวังนะ ออกตีหน้าเยอะ ดูแขน โทษด้วย
ขอบคุณแฟนมวยทุกท่านนะครับขอทุกท่านเดินทางโดย ตลอดปลอดภัยสวัสดิภาพเลยนะครับขอบคุณมากครับนะโชคดีทุกท่านนะครับ ปีหน้าพบกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ